สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิวิทย์วิริยชัยชื่อเล่นชื่อฮันโนครับวันนี้ผมจะมา present โครงงานที่ชื่อว่า Coding with less code ครับ ก่อนที่ผมจะมาอธิบายเรื่องตัวโปรแกรมนี้เดี๋ยวขอมาอธิบายเรื่องความเป็นมาของโปรแกรมนี้ก่อนครับ คือตอนที่ผมอายุ8ขวบผมชอบเล่นเกมหนึ่งอะที่ชื่อว่า Mission 24 เกม Mission 24 เป็นเกมที่เราทอยลูกเต๋า แล้วก็ทอยลูกเต๋าสี่อัน แล้วมันจะมีสี่เลขอยู่บนมัน แล้วก็เราก็สี่เลขตัวนั้นอะเพื่อบวกลบคูณหารกันให้เท่ากับ 24 แต่คุณพ่อใช้โปรแกรม CPN2 เพื่อหาคำตอบ ผมก็เลยขึ้นมาสนใจว่าโปรแกรมคิดได้ยังไง คราวนี้เกมที่เราจะมาอธิบายในโครงงานนี้ก็คือ เกมการพาหมาป่า แกะฟางหญ้าข้ามแม่น้ำครับ กฎมันค่อนข้างจะง่ายมาก ก็คือถ้าคนอ่ะไม่อยู่แล้วก็ให้แกะกับฟางอยู่ลำพังแกะจะกินฟาง ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไปแล้วก็ให้หมาป่ากับแกะอยู่ลำพังหมาป่าก็จะกินแกะ ซึ่งกฎอีกอันหนึ่งก็คือคนอ่ะเป็นคนเดียวเท่านั้นน่ะที่สามารถพายเรือได้ แล้วก็เรือลำนี้สามารถบรรจุได้สูงสุดถึงสองสิ่งของก็คือคนกับอีกอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาโชว์ว่าวิธีการชนะเกมนี้คือยังไง อย่างแรกเลย วิธีการชนะเกมนี้ถ้าเกิดว่าแบบมีอีก riddle หนึ่งแล้วอยาก solve อ่ะเอาง่ายก็คือเราต้องคิดทุก possibility ก่อน possibility แรกคือคนไปแบบคนเดียว ถ้าคนไปแบบคนเดียวอ่ะหมาป่าจะกินแกะและแกะจะกินฟางทำให้มันแย่ทำให้เราต้องหาวิธีใหม่ก็คือถ้าเกิดเราเอาหมาป่าไปแกะจะกินฟาง ถ้าเอาฟางไปหมาป่าจะกินแกะ ก็เลยเราก็ควรเอาตัวที่มีปัญหามากที่สุดก็คือแกะที่จะโดนถูกกิน หรือเป็นตัวกิน แล้วก็เลยพาแกะไป แล้วก็กลับมาตัวเปล่า ไม่งั้นมันจะแบบเสียเวลา พาฟางไปคราวนี้นี่คือ position ที่พาหมาป่าหรือฟางไปก็ได้ แต่ในเนี้ยผมอยากให้เป็นฟางครับ แล้วก็ไปเอาถ้าเกิดไปรับหมาป่าแกะกินฟางเราก็เลยเอา และถ้าเกิดเอาฟางไปมันก็จะเสียเวลาเราก็เลยเอาแกะมาด้วย มากับหมาป่า แล้วเราก็พาหมาป่าไป กลับมาตัวเปล่า แล้วก็มารับแกะ แล้วก็จบเกมเราชนะ แล้วก็นี่คือเกมใน CPN Tools ที่ผมทำ ซึ่งมันมี place น่ะเมียว place น่ะหรือวงรีพวกนี้มีเอาไว้ใส่ token token เป็นตัวเป็นสิ่งที่กำหนด สิ่งที่ให้กำหนดไว้ว่ามีอะไรบ้างใน place นี้มี man wolf sheep กับ hay ทุกตัวหนึ่งตัว transition คือตัวที่เป็นตัวที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการที่คนพาสิ่งของอะไรก็ได้ข้ามแม่น้ำ arc คือการที่ transition เป็น arc เป็นเส้นที่เอา transition น่ะต่อกับ place และ place ต่อกับ transition พวกนี้คือจำนวนทั้งนี่คือสองนี่คือแบบที่สามารถข้ามแม่น้ำได้ของฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาคือเราสามารถไปคนเดียวได้หรือเราสามารถพาคนกับอีกอย่างกับอีกสมบัติหนึ่งนี่ก็เหมือนกับกันข้างบนก็คืออันนี้เป็นคนคนเดียวไปแล้วก็นี่อีกนี่ก็พาสมบัติของเราไปอีกอันหนึ่งแต่มันแค่คนละด้านเฉยๆต่อมาเกมที่สองที่เราจะมาอธิบายกันคือเกมพาสิงโตและวัวตัวละ3ตัวข้ามแม่น้ำกฎค่อนข้างจะง่ายมากถ้าจำนวนของสิงโตมากกว่าจำนวนของวัวสิงโตจะกินวัวและสัตว์ทุกตัวพายเรือกันได้กันหมดแพนี้บรรจุได้ทีละแค่1หรือ2ตัวเท่านั้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย immediately เลยตอนนี้ว่าจะทำยังไงตอนแรกอะเราพาสิงโตกับวัวไปเขาจะเอาสิงโต2ตัวไปก็ได้แต่ในโครงงานนี้ที่จะมา present น่ะเขาเอาสิงโตตัววัวตัวแต่ถ้าเอาสิงโตตัวสิงวัว2ตัวก็ต้องมีกับสิงโต3ตัวทำให้สิงโต3ตัวมีมากกว่าวัว2ตัวทำให้เราแพ้เกมเราก็เลยต้องเอาวัวไปแล้วอ่ะวิธีต่อมาถ้าเกิดว่าเราวัว2ตัวไปอ่ะสิงโต2ตัวก็จะกินวัวตัวนั้นถ้าเราเอาวัวตัวสิงโตตัวไปอ่ะวัวตัวนั้นที่ไปถึงฝั่งซ้ายอ่ะมันก็จะโดนกินเราก็เลยพาสิงโตไปอีก2ตัวคราวนี้แล้วก็พาสิงโตตัวหนึ่งกลับมา จากนั้นอ่ะแล้วก็เอาวัวไปสองตัว แล้วอ่ะก็เอาวัวตัวสิงโตตัว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา สิงโตสองตัวไปมันก็ repeat process ถ้าเราสิงโตสองตัวไปวัวตัวนั้นก็มีจำนวนน้อยกว่าสิงโตสามตัว ถ้าเอาวัวแค่ตัวเดียวไปกลับมา วัวที่อยู่ด้านซ้ายจะโดนกิน ถ้าเกิดสิงตัวหนึ่งไปอ่ะ วัวตัวนั้นจะโดนกิน แล้วก็เอา ขออนุญาตนะครับ แล้วก็เลยเอาวัวตัวสิงโตตัวไป เสร็จแล้วอ่ะแล้วก็เอาวัวสองตัวไป คราวนี้วัวอยู่ใน position ที่ มันดีอยู่แล้ว ก็มันอยู่ใน position ที่มันสามารถอยู่ตรงนั้นได้แล้วมันก็ไม่เกิดปัญหา และในเมื่อมีตัวต้องกลับไป และเรามีสิงโตอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็พาสิงโตตัวหนึ่งกลับไป แล้วสิงโตสองตัวมา สิงโตตัวหนึ่งกลับไป แล้วก็สิงโตอีกสองตัวไปทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้ว ตอนนี้นี่คือเกม พาสามีภรรยา สามคู่ คือคู่เขียวขาวแดงข้ามแม่น้ำ กฎก็คือถ้าเกิดว่าภรรยาอยู่กับสามีคนอื่น โดยที่สามีตัวเองไม่อยู่ ภรรยาก็ถือว่าแพ้และเรือ อันเนี้ยบรรทุกได้แค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้น แล้วเดี๋ยว โชว์เกมจริงๆของอันนี้เลยครับ นี่ขอปิดก่อน ไง นะ เปิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่ เดี๋ยวขอดูก่อน นะครับ นี่แล้วก็ นี่ เดี๋ยวแล้วครับ นี่คือเกมจริงเดี๋ยวขอรอให้มันโหลดก่อน แล้วก็โหลดเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ เรามาลองเลยครับ อย่างแรก เราใช้ปุ่มนี้ นี่ตรงแล้วก็เราก็พาสองคนไป ตรงข้างบนคือสีอะไร เราจะพาสีแดงกับ สีเขียวไปครับ แล้วก็เราจะพาภรรยาสองคนไป หลังจากเสร็จแล้วนะเราก็ต้องมีคนหนึ่งกลับมา และคนนั้นที่กลับมา คือ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นี้ พยาสี เขียวกลับไปครับ หลังจากนั้นอ่ะพยาสองคน ก็ไปเราเขียนแค่ให้มันเป็น white กับ ให้มันเป็น white หลังจาก white สองคนไปแล้วอ่ะ white คนหนึ่งกลับมาและ white คนที่ผมอยากให้กลับมาคือสีเขียวแต่ไม่ใช่นี้ white สีเขียวจะกลับมา ปึ๊บ เสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็พาสามีสองคนไปแล้วต้องแมทช์กับสีนี้ด้วยเราก็เลยพา men man กับ man แล้วก็ ในเมื่อเขียวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนในเมื่อ เขียวอยู่ตรงเนี้ยเราก็พาแดงตัวคน และขาวคนไป แล้วคนที่กลับมาคือขาว กับ ขาว ไว้กับแมน กลับไป แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็พา แมน แล้วก็แมน แล้วก็สีขาว อันนี้ไป เราไม่ใช่อันนี้ ไว้กลับมา เดี๋ยวไม่อันนี้ นี่ไป นี่มี red และนี่คือ white กลับไป แล้วก็ red กับ green กลับไปแล้วทุกคนก็ข้ามแม่น้ำเรียบร้อยแล้วครับถึงเวลา เรื่องต่อไปเลยครับ อันนี้นี่คือเกมหนีซอมบี้หรือเกมที่ข้ามสะพานครับ เกมนี้ กฎง่ายๆก็คือ คนข้ามสะพานได้ทีละ1 ถึง 2 คนเท่านั้น และต้องมีตะเกียง ระหว่างข้าม และ เวลาที่ใช้ในการเดินสะพาน ต้องเป็นแต่คือการใช้เวลาของคนที่ ใช้เวลานานที่สุดเพราะว่าต้อง ช้าๆให้กับคนที่วิ่งช้ากว่าหรือเดินช้ากว่า เพราะว่าคนเราอ่ะวิ่งเร็ว กว่าวิ่งเร็วกันวิ่งเร็วที่สุดไม่ได้แต่เรา เดินช้ากว่าได้ แล้วก็เราก็มีทั้งหมด 4 คนก็คือ Professor ที่ต้องใช้เวลา 10 นาทีในการข้าม Janitor ใช้เวลา 5 นาที Assistant ของเราใช้เวลา 2 นาที และเราใช้เวลาแค่ 1 นาที และ Objective ของเราก็คือเราต้อง พาทุกคนข้าม สะพานโดยใช้เวลา น้อยกว่า 17 นาทีก่อนซอมบี้จะมาครับ และเดี๋ยวผมโชว์ ของ CPN Tools นะครับ แล้วก็กด Zombie Floating ก็เราก็รอให้โหลด รอก่อนรอให้โหลด โอเคโหลดเสร็จแล้ว คราวนี้อ่ะ เธอเริ่มเล่น วิธีแรกคือ เราพา assistant กับเราไป แล้วมันมี delay อย่างแรกเลย เราวิ่ง1นาที assistant วิ่ง2นาที มันก็เลยใช้เวลา2นาที ไป แล้วคนที่กลับมา คราวนี้นี่เราอยู่ใน position ที่ถ้าเราเอา assistant หรือเรากลับมามันก็จะเหมือนกัน แต่ใน เนี่ยเราจะเป็นคนที่ใจดีหน่อยและเราจะกลับไป ต่อมา professor กับ janitor จะมา มันจากไปแล้วอ่ะ ทุกมันมีเวลาเหลือแค่ 13 นาทีหรือเหลือเขาจะไม่ได้เหลือเวลา ใช้เวลาทั้งหมดไปแล้ว 13 นาที และมีเหลือเวลาแค่ 4 นาที แล้วก็เราก็ยังอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่จำไว้นะ assistant อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็พา assistant กลับไป assistant กลับไป ปุ่ม แล้วก็เราก็ทำ crossing สุดท้าย ด้วยกัน และพอดี 17 นาทีเลยครับ แล้วถึงเวลา ไปดู Riddle สุดท้ายเลยครับ เรื่องสุดท้ายของเทอมนี้คือเป็นเกมนักแสวงดวง บุญเลี่ยงภาษี กฎก็คือเราเริ่มต้นมีเงินแค่0 บาท และกฎของการคิดภาษีคือทุกๆครั้งที่เราเดิน ด้านขวาหรือทิศตะวันออก ครั้งหนึ่งเราต้องภาษีจะเพิ่ม2 บาท แล้วก็ถ้าเราไปทิศตะวันตกหรือด้านซ้าย ภาษีของเราจะลด2 บาท ถ้าไปทิศใต้หรือลงไปข้างล่างของอันนี้ ภาษีของเราจะคูณ2 บาท จะแค่คูณ2ของจำนวนภาษีทั้งหมดที่เรามี และถ้าเราเดินเหนือ ภาษีของเราจะหาร2 objective ของเราก็คือเราต้อง เดิน จากอยู่ตรงกลาง เพราะว่าเราเดินมา2ทีแล้วก็ เราเพิ่งรู้กฎและในเมื่อเราเดินด้านขวา2ทีเรียบร้อยเราจะ ได้ ด้วย เงิน4 บาท ภาษี4 บาท แล้วเราต้องไปข้างล่างนี่ไปด้าน ล่างขวามุมสุด โดยที่เราห้าม จ่ายภาษีเท่ากับบาทเราต้องระหว่างแบบไม่จ่ายภาษีเลยหรือได้เงินติดลบติดลบก็คือคนที่เป็นคนที่เราต้องจ่ายภาษีต้องจ่ายเรา ซึ่ง จะมี present ในนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยู่ไหนนะอ๋อ อยู่นี่ เจอแล้ว เราให้โหลด ขอเลื่อนอันนี้ก่อน ถ้าเกิดโหลดเสร็จเดี๋ยวเลื่อนอันนี้ อันนี้ ไปปุ๊บ อ้อเดี๋ยวก่อนยังโหลดอยู่ โอเคโหลดเสร็จแล้ว ไปสองที เราตั้งอยู่ตรงนี้แล้ว และถึงเวลา เราเดินลงสองที แล้วเราอยู่ position นี้เราไม่ลงเดินลงก่อนเพราะเราต้องเหลือเส้นนี้เพื่อ การเดิน ครั้งสุดท้ายเราก็เลยเดินแบบนี้ถ้าเราเดินลงอ่ะเราต้องจ่ายเงินต้อง36 บาทแต่เราสามารถลดค่าเงินได้ เอ้าพร้อมกับเราไม่สามารถเดิน แบบ เดินซ้ำได้ในเมื่อที่เห็นน่ะเราเดินกลับไม่ได้เพราะว่านั่นคือ rule อีก rule นึงก็คือเราเดินกลับไม่ได้ แต่เราสามารถเดินกระโดดข้ามทางเดินของเราได้ ต่อมาเราก็ขึ้นมา2ที ไม่สามารถกลับไปได้ มาข้างบน เรามีเงิน 4.5 ไปตรงนี้แล้วเราก็มีเงิน 2.5 ถ้าเราไปตรงนี้ เราก็ติดขาดทำให้เราแพ้ ให้เราลงมาครั้งหนึ่ง แล้วก็เดิน เดิน แล้วก็เดิน แล้วก็เราก็จะลงไป และในเมื่อการคูณ2ของติดลบจะทำให้ติดลบยิ่งขึ้น เราก็ลงไป อีกทีเพื่ออยู่ตรงมุมนี้ เพื่อและเราและคนที่ เป็นเจ้าของของที่ต้องจ่ายภาษีเรา8บาท แต่คราวนี้เราก็มีเงินพอที่จะกลับไปที่จะมาตรงนี้ได้ แต่ไม่จ่ายเงินสักบาทหนึ่งยังได้0บาท ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทหนึ่ง แล้วก็ เราจะมาอธิบายเรื่องสิ่งที่เราได้รับจากโครงงานนี้ อย่างแรกเลย เราได้เรียนรู้ด้วยการ coding ซึ่งใช้เวลาแบบน้อยมาก และสามารถทำได้เลยโดยไม่มีพื้นฐานการ coding อะไรเลย ต่อมาใช้โปรแกรม นี้ไปแก้ไขและเล่นเกมของ t e l e Riddles ได้ ดีมาก อย่างที่3คือหรือขั้นต่อไปคือได้ฝึกคิด ได้ฝึกขั้นตอนการคิดต่างๆ ต่อมาคือได้ รู้กระบวนการ ลำดับการความคิดและ การแก้ปัญหาและ present เรื่อง Coding with less code จบ เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ